ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม พรรคเพื่อไทยผู้แทนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยประสาทประกาศหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม แต่วันนี้ซบเซาแล้วครับท่านประธานนะเพราะว่าการบริหารโควิด ที่เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่ผิดพลาด ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คณะรักษาความสงบแห่งชาตินี่คือคณะปฏิวัตินะครับท่านประธานครับ ที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ผมไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดเหมือนกับที่คนอื่นเขาเขาคิดแต่จริงๆก็ทราบ แต่ก่อนอื่นขอ ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง วันนี้ท่านมาฟัง แล้วผมเชื่อแน่ว่าท่านรับฟังพวกเราไป แล้ววันศุกร์นี้พระราชบัญญัติการศึกษาชาติเข้ามา ถ้าเราได้ทำและท่านรัฐมนตรีมาร่วมกันทำสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ แล้วรัฐมนตรีนี่จะได้เป็นฮีโร่ของกระทรวงศึกษาธิการ เพราะประเทศไทยเรา เราผิดหวังกับเรื่องของการศึกษานี่มายาวนาน เราไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ด้วยขั้นตอนยังไงท่านประธานก็คงทราบดี แต่คำสั่งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่คณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัติเนี่ยปฏิวัติเสร็จเนี่ย ก็ได้ออกคำสั่งมามากมายก่ายกองที่เกี่ยวกับครูอย่าง น้อยก็ไม่ต่ำกว่าสิบแปดฉบับ แต่ทำไมถึงมาพูดกันฉบับที่ สิบหกทับสองพันสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะสิบเก้านี้แหละครับมันเปลี่ยนโครงสร้าง มันเปลี่ยนระบบของเขาไปหมด ฟังดูหลักการนี่สวยหรูมาก แต่ว่าบ้านเมืองประเทศชาติการศึกษานี่ไม่ได้อะไรเลย ที่เห็นชัดเจนไปยกเลิก เรื่องดีๆที่เขาทำไปยกเลิกอำนาจแล้วมาแต่งตั้ง ศึกษาธิการภาคแต่งตั้งศึกษาธิการจังหวัด ถามทีแต่หลังจากมีตำแหน่งศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัดแล้วเนี่ยรัฐบาลเคยไปประเมินไหม ว่าประโยชน์ที่การศึกษาไทยได้รับ จากศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัดได้อะไรบ้างวันนี้ นอกจากเอางบประมาณไปเพิ่มเติม ซื้อรถประจำตำแหน่งทำสำนักงานจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการเจ้าหน้าที่เกิดขึ้นมาเต็ม ผมพูดในสภาตลอด วันนี้ถ้าไม่ตั้งองค์กรนี้ ไปเพิ่มครู ให้ไปสู่โรงเรียนให้ได้อยู่โรงเรียนเนี่ยการศึกษาชาติมีประโยชน์กว่าเยอะ วันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆท่านประธาน ผมยกตัวอย่าง ที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ท่านประธานรู้ไหมครับ จังหวัดสุรินทร์นี่ผมภูมิใจมากครับ ผมมีศึกษาธิการจังหวัดสี่เก้า อายุสามสิบเก้าปี รับราชการมาแค่เก้าปี สอบเป็นผู้ช่วยครูเมื่อปีสี่ปีสี่แปด จะปีห้าศูนย์แล้วนะครับบรรจุ วันนี้นั่งสี่เก้าเป็นศึกษาธิการจังหวัด หนุ่มที่สุดในประเทศไทย ผมก็ยังไม่เห็นได้ออกยาแผงฤทธิ์ในเรื่องของการจัดการบริหารการศึกษาเลยครับ แต่คนนี้แน่นอน ไปแปะไว้เลย ยังไงก็ปลัดกระทรวงเพราะไม่นานก็จะขึ้นเป็นผู้ช่วย ศึกษาธิการภาคหรือไม่ก็ขึ้นเป็นศึกษาธิการภาค แต่สิ่งที่เขาทำให้เห็นวันนี้ท่านประธานรู้ไหมครับ เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละครับ เรียกผอเขต มันอยู่ใต้อำนาจของศึกษาจังหวัดแล้วนี่ครับ มาประชุมเรื่องการจัดสรรวัคซีนโควิด ให้กับเขตเลือกตั้ง ไม่ใช่กับโรงเรียนนะครับ ให้กับเขตเลือกตั้ง ว่าเขตเลือกตั้งนี้มีใครของพรรคไหนให้ พรรคเขตนี้ไม่ให้ นี่ผมเห็นเรื่องเดียวครับที่ศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ทำได้ประทับใจผมมาก แล้วก็เป็นคนที่หนุ่มสุดครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรฝากท่านรัฐมนตรีลองไปถามดู ผมเสียดาย เด็กน้อยอายุหนุ่ม ก็อยากเห็นการทำงานทางการศึกษานี่ให้มันเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมือง เอาละที่ผ่านมา คุณฉีดปุ๋ยยูเรียมาจนต้นโตงามอยากไปแป๊บเดียวครับเก้าปีเก้าสี่ ผมไม่ว่า แต่ต้องทำมานี่ไงมันจึงเป็นปัญหาที่พวกเรามาเรียกร้องไว้ว่าคำสั่งนี้ออกมาไม่ใช่เพื่อการศึกษา แต่คำสั่งนี้ออกมาเพื่อการเมือง หลังจากปฏิรูปทำยังไงถึงจะเอาครูมาไว้ใต้อำนาจให้ได้ ก็เลยออกคำสั่งนี้ให้ผู้ว่าราชการซึ่งจริงๆแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดนี่เขามีงานของกระทรวงทบวงอื่นๆเยอะแยะเขาก็ไม่อยากยุ่งอยู่แล้ว เวลาแทบไม่มี จังหวัดสุรินทร์ผมเนี่ยกว่าจะได้ประชุมเลื่อนเงินเดือนครูกว่าจะได้ประชุมย้ายครู นานครับ เพราะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมีงานมีภารกิจของท่านเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เมื่อคำสั่งออกมาไม่ท่านผู้ว่าก็ท่านรองผู้ว่า ก็ต้องไปทำตามกฎหมายไม่นั้นกระบวนการความชอบธรรมในการประชุมมันไม่เกิดเห็นไหมครับ นี่คือการแสดงศักยภาพเพื่อรัฐราชการโดยเฉพาะหลังจากการปฏิวัติ วันนี้คือให้เขาแต่ครับ เขาบริหารจัดการมาอย่างดีแต่มาอ้างวันที่ออกคำสั่งนี้อ้างยังไงครับท่านประธานครับอ้างว่าผู้แทนที่มาจากครูบาอาจารย์ ไปเรียกรับเงินสองขั้นเรียกรับเงินการย้าย ไอ้นี่ผมไม่เถียงครับคนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดย่อมมีคนไม่ดีอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติแต่ผมถามว่าวันนี้ที่แต่งตั้ง ไปจากกระทรวงเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างนี้ไหมมีครับ ยืนยันว่ามีเพราะคนปุถุชน ไปเจอของแปลกไปเจอของดี มันก็มีปัญหาเห็นได้ชัดหลายจังหวัดผมไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าจังหวัดไหนบ้างแล้วพวกนี้มีคำสั่งไปจากกระทรวง ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งแต่อกกสตะกี้เขาเลือกตั้งเขาอยู่สี่ปี นี่คือการกระจายอำนาจของครูบริหารจัดการโดยครูเพื่อครู เขาอยู่สี่ปีเขาไม่ดี มีคนไปบอกเล่าเล่าแจ้งแน่นอนแล้วเขาก็สอบตกท่านประธานครับเหมือนเราที่เป็นผู้แทนราษฎรนี่แหละครับ ถ้าเราประพฤติตัวไม่ดีสร้างปัญหา มีคดีความมีนู่นมีนี่สังคมก็ กระจายออกไปวันที่เข้าสู่การเลือกตั้งวันนั้นมันก็จะมีปรากฏการณ์อะไร ฉะนั้นวันนี้เนี่ยครับเอากลับไปให้เขา แล้วคำสั่งนี้นี่ไม่มีประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการศึกษาเลย แต่ผมก็ไม่แปลกใจครับ วันอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกมาตอบเรื่องกระทู้เรื่องไอ้คำถามกระทรวงศึกษาไม่มีใครถามเลยไม่รู้ใครเขียนให้แกขึ้นมาอ่านแกก็อ่านไปนะครับเหมือนกับอะไรก็เรียกไอ้ตาบอดคำช้าง นะครับคือท่านไม่เข้าใจเรื่องการศึกษาเลยแล้วแต่เขาจะให้ทำยังไงฉะนั้นวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีตรีนุชครับถึงเวลาของท่านท่านเป็นคนสวยคนอายุน้อย นะครับท่านมาทำการศึกษาสังคายนาใหม่ทั้งหมด นะครับทำประชามติจากครูจริงๆ ให้ผู้ปกครองรับทราบจริงๆเชิญผู้ปกครองมาด้วยให้ลูกหลานซึ่งเป็นอนาคตของชาตินะครับซึ่งเราจะคุยกันในวันศุกร์ในเรื่องของพรบการศึกษาชาตินะครับผมก็อยากฝากเน้นย้ำไว้นะครับว่ามันต้องแก้ให้เขากลับไปเถอะนะครับเขาทำมาดีไม่ใช่เขาทำมาดีเอาเรื่องของอำนาจนะครับมาทำลายระบบการกระจายอำนาจเข้าไปสู่องค์กรครูเข้าไปสู่การกระจายท้องถิ่นนะครับมันเสียหายครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานนะ